Princess Vlog EP นี้คุณหม่อมขึ้นศาล โหดมากเลย ชีวิตจริงมีหนักแบบนี้ไหม จะฟ้องใครดี คดีอะไร ติดตามได้ในคลิปนี้ แล้วทำไมเรายังแก้ปัญหาคดีพวกนี้ให้หมดไปไม่ได้สักที
คดีนี้โจทก์
พ่อแม่ห้ามหันกัน มีกลยุทธ์เยอะแยะศาลไม่รู้หรอก
ใช่ครับ
จำเลยแถลงขอให้ศาลแต่งตั้งที่ปรึกษากฎหมายให้แก่จำเลย
ตอนนี้คุณหม่อมอยู่ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องจริงคืออะไร คือไม่ได้มาฟ้องใคร หรือจะฟ้องดี <laughs> พูดเล่น แล้วเขาบอกว่าศาลแห่งนี้เน้นการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูมากกว่าการลงโทษ คนทำผิดก็สามารถกลายเป็นคนปกติ ถูกล้างประวัติเหมือนไม่เคยทำผิดมาก่อนได้ด้วย ไม่รู้จริงไหม เอาเป็นว่าตามเข้ามาดูกัน ตอบประเด็นสงสัยก่อน ศาลนี้ล้างประวัติคนทำผิดได้ด้วยเหรอ
ศาลนี้ถ้าเด็กและเยาวชนกระทำความผิดเราไม่ถือว่าเป็นอาชญากรจะไม่ลงในทะเบียนประวัติอาชญากรรมเลยดังนั้นเด็กที่ผ่านกระบวนการยุติธรรมที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจึงไม่มีประวัติการกระทำความผิดเลยครับ
แล้วศาลนี้ดูแลคดีอะไรบ้าง
ศาลนี้ดูแลคดีหลักๆก็คือคดีแพ่งที่เกี่ยวกับครอบครัวทั้งหมดนะครับตั้งแต่การสมรสจนถึงการหย่าอำนาจปกครองบุตรและคดีอาญาที่เด็กและเยาวชนกระทำความผิดนอกจากนี้ยังมีคดีตามพระราชบัญญัติอื่นๆที่บัญญัติว่าต้องขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวครับ
เยาวชนก็คืออายุ 15-18 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรานับอายุจากวันทำผิดใช่ไหม ไม่ใช่วันถูกจับ
ใช่ครับไม่ว่าเขาจะหลบหนีไปนานประมาณเท่าไหร่ก็ตามจับมาแล้วบรรลุนิติภาวะก็ยังต้องขึ้นศาลเยาวชนครับ
อายุ 50-60 ก็ยัง
ต้องขึ้นครับ
แล้วสมมุติว่าเยาวชนคนหนึ่งทำผิดกระบวนการของคดีมีอะไรบ้าง
กระบวนการของศาลเยาวชนและครอบครัวจะมีลักษณะพิเศษกว่าศาลอื่นๆนะครับเราจะเข้าไปดูแลกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวกับเด็กตั้งแต่เด็กถูกจับกุมในทันทีเรามีครอบครัวที่เป็นเคสตัวอย่างในวันนี้ที่กระทำความผิดแล้วส่งตัวมาโดยพนักงานสอบสวนเพื่อตรวจสอบการจับครับ
สวัสดีจ้ะ น้องชื่ออะไรอ่ะ
สิงหาครับ
แล้วน้องโดนคดีอะไรมา
มียาไอซ์ครับ
มีเยอะไหม
0.5 กรัมครับ
ตำรวจไปจับที่บ้านเลยเหรอ
โดนจับหน้าหอพักครับ
ไปรับที่บ้านมาหรือไง
ใช่ครับ
โอเคไม่ต้องกลัว วันนี้ทุกหม่อมจะขึ้นศาลเป็นเพื่อน แล้วอย่างคดีของน้องมาถึงต้องทำอะไรก่อน
โดยขั้นตอนแรกนะครับพนักงานสอบสวนจะต้องยื่นคำร้องในห้องเจ้าหน้าที่ธุรการช่องที่7นะครับเพื่อยื่นเอกสารเกี่ยวกับการตรวจสอบการจับครับพนักงานเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเบื้องต้นว่าเอกสารครบถ้วนถูกต้องหรือไม่นะครับขั้นตอนในการตรวจก็คือว่าขณะนี้ที่พนักงานสอบสวนมายื่นคำร้องเนี่ยเกินระยะเวลา 24 ชั่วโมงนับแต่เด็กและเยาวชนมาถึงสถานีตำรวจของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบแล้วหรือไม่ 2 ก็คือว่าเหตุในคดีนี้เกิดขึ้นในเขตท้องที่เขตอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัวที่ขณะที่ยื่นคำร้องหรือไม่และก็เอกสารต่างๆในการจับกุมตัวเด็กและเยาวชนเช่นหมายจับบันทึกการจับกุมบันทึกถามคำให้การของจำเลยในเบื้องต้นในขณะที่ถูกจับแล้วก็จะยื่นเอกสารต่อศาลหลังจากนั้นพนักงานเจ้าหน้าที่ จะนำเอกสารนี้พร้อมสำนวนเนี่ยไปเสนอต่อผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนหรือผู้พิพากษาเวรวันนี้เพื่อจะทำการตรวจสอบการจับโดยพนักงานสอบสวนจะเป็นผู้พาตัวน้องสิงหาและคุณพ่อคุณแม่ไปทำการตรวจสอบการจับที่ห้องตรวจสอบการจับครับขั้นตอน
แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมมาก็ได้
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมมาก็ได้ครับแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องการปล่อยตัวชั่วคราว
แต่บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ยอมประกันตัวห่วงคุยกับเด็กหลายคน
ใช่ครับเราก็จะใช้นักจิตวิทยาและสังคมสงเคราะห์ติดต่อไปยังคุณพ่อคุณแม่ว่าขอให้เดินทางมาที่ศาลเพื่อศาลจะได้ดำเนินกระบวนพิจารณาเรื่องการปล่อยตัวชั่วคราวเพราะจริงๆแล้วศาลเยาวชนและครอบครัวไม่ได้เรียกหลักประกันอะไรสูงนะครับเรียกหลักประกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและบางครั้งบางกรณีก็ไม่เรียกหลักประกันเลยครับ
ตอนนี้คดีเยาวชนมีคดีไหนมาแรงบ้าง
คดียาเสพติดคดีเกี่ยวกับทรัพย์แล้วก็คดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายอย่างนี้ครับจะมาค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วทำไมเรายังแก้ปัญหาคดีพวกนี้ให้หมดไปไม่ได้สักที
เราเป็นศาลที่อยู่ปลายเหตุแล้วครับการแก้ไขเด็กและเยาวชนเนี่ยจะต้องบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับตั้งแต่สถานศึกษาชุมชนนะครับสังคมโรงเรียนและผู้ปกครองครับ
ก็เริ่มจากครอบครัวอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นปัญหาเศรษฐกิจนะแม่มันมีส่วนใหญ่ที่ทำให้เด็กๆไม่ได้รับการดูแล
ใช่ครับ ใช่ครับ คุณพ่อคุณแม่ส่วนหนึ่งต้องออกไปทำมาหากินข้างนอกนะครับ
โดยมากก็ไม่มีคุณพ่อคุณแม่เลยอยู่กับปู่ย่าตายาย
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนมาก
ในวันนี้นะคะศาลยังไม่ได้พิจารณาเรื่องว่าน้องกระทำความผิดจริงหรือไม่นะคะเป็นเพียงขั้นตอนในการตรวจสอบการจับกุมนะคะ
ถ้าปกติคนทั่วไปเข้ามาดูได้ไหมคะ
ปกติเราจะพิจารณาเป็นการลับทูลกระหม่อมบุคคลที่จะเข้ามาเฉพาะญาติแล้วก็บุคคลที่เป็นหน้าที่เกี่ยวข้องเท่านั้น
แล้วเราพาน้องสิงหามาทำอะไรในห้องนี้
คือตรวจสอบว่าเป็นบุคคลที่ถูกจับกุมตามหมายจับที่ถูกกล่าวหาจริงหรือไม่แล้วก็ตรวจสอบว่ามีการปฏิบัติในการจับกุมใช้ความรุนแรงกับเด็กเกินสมควรไหมมีการประจานเด็กไหมคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เลือกปฏิบัติต่อเด็กหรือไม่
ผมโดนตำรวจค้นตัวตรงบริเวณหน้าหอพักครับ
ได้ใช้กำลังบังคับขู่เข็นไหม
ไม่ได้ใช้กำลังครับ
ไม่ได้ใช้กำลังบังคับขู่เข็นนะคะพูดจากับสิงหาแต่โดยดีใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะ
แล้วหลังจากจบกระบวนการในห้องนี้เราต้องไปไหน
วันนี้เดี๋ยวเด็กจะต้องถูกไปที่ศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อให้นักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์จำแนกเด็กและเยาวชนเพื่อสืบค้นหาสาเหตุการกระทำความผิดแล้วก็ดูว่าผู้ปกครองเนี่ยมีความเอาใจใส่ดูแลเกินสมควรหรือขาดตกบกพร่องอะไรหรือไม่ตลอดจนจะต้องให้สถานพินิจทำการตรวจสอบความประพฤติของเด็กและเยาวชนก่อนที่จะมีคำพิพากษาแต่การตรวจสอบการจับและการพิจารณาคดีอาญาจะต้องมีที่ปรึกษากฎหมายทุกครั้งครับถ้าไม่มีศาลจะต้องตั้งให้
ศาลพิเคราะห์ข้อเท็จจริงจากการ
ที่บอกว่าศาลมุ่งเน้นแก้ไขบำบัดฟื้นฟูมากกว่าการลงโทษเราทำอะไรบ้าง
เมื่อสักครู่นี้นะครับศูนย์ให้คำปรึกษาได้ทำการจำแนกเด็กสอบถามข้อมูลแล้วก็สถานพินิจก็ได้ทำการสอบถามข้อมูลจากเด็กและเยาวชนก็จะไปบูรณาการนะครับว่าเด็กและเยาวชนคนนี้ควรจะมีการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูอย่างไรบ้างแล้วใช้มาตรา 132 หรือมาตรา 90 วางแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กรายบุคคล การแก้ไขบำบัดฟื้นฟูนี้จะงดการพิจารณาคดีปกติโดยไม่มีคำพิพากษา ถ้าเด็กยอมปฏิบัติตามแผนครบถ้วน และประเมินผลสัมฤทธิ์ได้ตามแผนครบถ้วน ก็จะยุติคดี ไม่มีการฟ้องคดี ไม่มีการตัดสินครับ
แล้วขยายความที่คุยกันตอนต้นหน่อยที่บอกว่าเด็กๆจะไม่มีประวัติการทำผิดเลยก็คือยังไงคะ
เราจะเก็บแค่ข้อมูลนะครับว่าเขาเคยถูกฟ้องไว้ที่ศาลนี้เท่านั้นครับในทะเบียนประวัติอาชญากรรมของตำรวจเราจะไม่แจ้งเลยว่าเด็กคนนี้เคยกระทำความผิดและศาลเคยมีคำพิพากษาอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเด็กก็จะไม่มีประวัติในการกระทำความผิดอีกทั้งกฎหมายยังบังคับไว้ด้วยว่าเราไม่สามารถเอาประวัติการกระทำความผิดไปใช้ในทางที่เป็นผลร้ายกับเด็กและเยาวชนนั้นได้เพราะฉะนั้นเมื่อจบการศึกษาแล้วก็สามารถไปสมัครงานทำงานได้ตามปกติครับโดยไม่มีการขึ้นทะเบียนประวัติอาชญากรขึ้นเลยนะครับก็จะเป็นผลดีต่อเด็กและเยาวชนที่ผ่านกระบวนการยุติธรรมของศาลเยาวชนและครอบครัวแล้วครับ
เดี๋ยวนี้กฎหมายสมรสเท่าเทียมก็ใช้ได้จริงแล้วศาลนี้เกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
เกี่ยวข้องอย่างยิ่งเลยเพราะว่าปัจจุบันเราสามารถจดทะเบียนสมรสของเพศเดียวกันได้ทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ร่วมกันก็เป็นสินสมรสนะครับ
ก็เหมือนปกติ
เหมือนปกติครับเมื่อก่อนนี้เราไม่สามารถฟ้องหย่าด้วยเหตุการล่วงละเมิดหรือการมีความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเพศเดียวกันเช่นสามีไปมีความสัมพันธ์กับชายอื่น
แล้วฟ้องชู้ไม่ได้
มันก็ไม่ได้เป็นชู้ตามกฎหมาย
แต่ตอนนี้ฟ้องชู้ได้แล้ว
ได้หมดครับได้หมดครับ
เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2567 เวลากลางคืนก่อนเที่ยง จำเลยบังอาจมีเม
แล้วนี่คือห้องอะไรกัน
เป็นห้องพิจารณาคดีอาญาซึ่งใช้พิจารณาเฉพาะคดีอาญาที่เด็กและเยาวชนกระทำความผิดตั้งแต่การตรวจสอบการจับการสืบพยานและการพิพากษาคดี
ส่วนใหญ่แล้วศาลจะมีคำสั่งให้ไปแก้ไขบำบัดฟื้นฟูหรือลงโทษ
ส่วนใหญ่แล้วศาลจะไม่เน้นการลงโทษเราต้องการแก้ไขเด็กและเยาวชนเป็นรายบุคคลเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถกลับไปอยู่ในสังคมได้โดยปกติสุข
แล้วการที่ส่งไปที่สถานพินิจหรือสถานบำบัดฟื้นฟูอะไรเงี้ยหรือศูนย์ฝึกอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าลงโทษหรือเปล่า
เป็นวิธีการสำหรับเด็กและเยาวชนในการส่งฝึกอบรม
ให้ไปฟื้นฟูอบรม
ครับถือว่าไม่ใช่โทษทางอาญา
แล้วของน้องสิงหานี่ศาลจะตัดสินยังไง
ถ้าน้องสิงหารับสารภาพแล้วก็สำนึกในการกระทำความผิดเราก็จะเลือกใช้วิธีการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูน้องสิงหาเช่นบำบัดเลิกยาเสพติดเป็นต้น
ถ้าเขาสารภาพก็อาจจะไม่ต้องไปสถานพินิจอะไรอย่างนี้
ใช่ครับวันนี้ถ้าคุณแม่คุณพ่อเขายื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวเราก็จะอนุญาตให้เขาปล่อยตัวชั่วคราวรับน้องสิงหากลับไปที่บ้านแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีหลักทรัพย์เราก็สามารถทำบันทึกข้อตกลงมอบตัวเด็กและเยาวชนให้ผู้ปกครองรับไปดูแลครับโดยทำสัญญากับเราว่าจะพาลูกมาพบมาศาลตามกำหนดนัดทุกๆ ครั้งครับ
แล้วทำไมบัลลังก์ไม่เห็นสูงเหมือนในละครล่ะ
บัลลังก์คดีอาญาเราจะเน้นคล้ายๆกับเป็นห้องประชุมมีการพูดคุยกันนะครับผู้พิพากษาทั้งหมดจะไม่สวมเสื้อครุยที่ปรึกษากฎหมายนะครับทนายความส่วนใหญ่ก็จะใส่เสื้อสูททั้งนั้นครับเพื่อลดบรรยากาศความเครียดของเด็กว่าเขาถูกดำเนินคดีอาญาอยู่ในศาลจะทำให้เด็กคลายความกังวลแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นครับ
ขอเชิญคดีหมายเลขดำที่ยชพ 10/2567 นะครับ ระหว่างนายปรเมศสุจริตโจทก์กับนางบัวบงกชสุจริตจำเลย
นี่ศาลผู้ใหญ่เหรอ
ศาลผู้ใหญ่ครับอันนี้เป็นบัลลังก์ที่พิจารณาในคดีแพ่งจะยกบัลลังก์ขึ้นสูงแล้วก็มีกั้นส่วนของบัลลังก์ชัดเจนแตกต่างจากบัลลังก์เมื่อสักครู่ครับ
อย่างคดีครอบครัวปนดเป็นครอบครัวที่ดูโหดมากเลยชีวิตจริงมีหนักแบบนี้ไหมหนักอาจจะหนักกว่า
ในชีวิตจริงหนักกว่านี้ครับหนักกว่านี้เพราะพ่อแม่คิดอย่างเดียวว่าต้องการลูกกลับไปดูแลโดยไม่ได้มองถึงจิตใจของลูกมองว่าลูกเนี่ยเป็นข้อแพ้ชนะระหว่างตัวสามีภรรยา
ท่านเอาชนะกัน
ใช่ครับ
เวลาศาลสั่งให้เด็กคนหนึ่งต้องอยู่กับพ่อหรือแม่ศาลใช้อะไรพิจารณา
เราดูรายงานการสืบเสาะพินิจสถานะทางครอบครัวนะครับดูการใช้อำนาจปกครองของทั้งพ่อและแม่ว่าผู้ใดเป็นผู้ที่ใช้อำนาจปกครองแล้วดูแลเอาใจใส่ตัวผู้เยาว์ได้มากกว่ากันพิจารณาถึงครอบครัวใหม่ของทั้งคู่เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะไปทำการสมรสใหม่ก็ต้องดูว่าเด็กสามารถปรับตัวอยู่กับครอบครัวไหนได้นะครับแล้วเด็กสามารถที่จะมีความสุขที่สุดอยู่กับครอบครัวไหนซึ่งเป็นปัญหาละเอียดอ่อนนะครับจะต้องมีการศึกษารายละเอียดของแต่ละครอบครัวอย่างโดยละเอียดและมาประมวลผล
พ่อแม่ห้ามหันกัน มีกลยุทธ์เยอะแยะศาลไม่รู้หรอ
ใช่ครับลักษณะอย่างนี้แหละครับบางครั้งอาจจะต้องมีการพูดคุยกับตัวเด็กเองเหมือนกันว่า
อ๋อก็ถามเด็กเองใช่ไหม
ครับเขายิ่งเด็กเล็กนะยิ่งมีปัญหาเพราะว่าเด็กเล็กก็จะติดกับคุณพ่อหรือคุณแม่ที่ตัวเองอาศัยอยู่ด้วยคุณพ่อคุณแม่อาจจะตามใจในช่วงนั้นให้ของเล่นอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับเด็กก็จะรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับคุณพ่อหรือคุณแม่ที่ตามใจนะครับ
มีคลิปในละครคือให้ปนดแยกไปคุยนอกศาลต้องทำแบบนี้กับเด็กทุกคดีไหมคะ
มีครับเดี๋ยวจะพาทูลกระหม่อมไปชม
อ๋อ
ด้านขวาจะเป็นห้องสืบพยานเด็กเล็กทูลกระหม่อมเด็กเล็กๆครับ
เล็กขนาดไหนเนี่ย
8-9 ขวบครับที่ผมเคยสืบที่จัดห้องแบบนี้คือให้น้องรู้สึกผ่อนคลายนะครับเหมือนอยู่ในห้องที่มีตุ๊กตามีอะไรไม่เกิดความเครียดในการที่จะเบิกความ
หมายความว่าทนายหรือตำรวจก็จะซักถามใช่ไหม
ใช่ครับ
ซักถามแต่ไม่ได้ซักถามเด็กโดยตรงถามมาทาง
โดยตรง
นักจิตวิทยาซึ่งใส่หูฟังอยู่
ใช่ครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดทางทีวีไปที่ห้องพิจารณาเมื่อสักครู่นะครับนักจิตวิทยาก็จะแปลงคำพูดที่อาจจะมีความรุนแรงและกระทบกระเทือนจิตใจตัวเด็กนะครับให้เป็นคำพูดที่ดูดีขึ้นซอฟต์ขึ้นนุ่มนวลขึ้นนะครับและเพื่อให้เด็กตอบเช่นคำว่าถูกกระทำชำเราล่วงละเมิดเด็กอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการล่วงละเมิดคือการสอดใส่อวัยวะเข้าไปอย่างไรเนี่ยครับเพราะเด็กบางคน7 ขวบบางทีก็อธิบายลักษณะการกระทำได้ไม่ครบถ้วนทั้งหมดส่วนห้องฝั่งตรงข้ามจะเป็นห้องที่เป็นเด็กค่อนข้างโตขึ้นสักนิดหนึ่งครับ
คือพยาน
ใช่พยานครับ
และในฐานะที่อยู่กับศาลอยู่กับคดีมานาน มีข้อคิดหรือเรื่องอะไรฝากเตือนน้องๆบ้างคะ
ก็อยากจะบอกน้องๆนะครับให้น้องๆคิดถึงครอบครัวคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ให้มากๆคนที่รักเราที่สุดนั่นแหละคือคนที่อยู่ในครอบครัวคนที่ลำบากเพื่อเราที่สุดในวันที่เราถูกดำเนินคดีอาญาก็คือคนในครอบครัวไม่ใช่เพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องระลึกถึงนะครับแล้วก็พยายามที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อและติดตามเพื่อนไปในทางที่ผิดนะครับรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับ
สำหรับคนอื่นไม่รู้นะว่าคิดยังไง แต่สำหรับคุณหม่อมแล้วพร้อมให้โอกาสเด็กที่หลงผิด จากการได้ออกไปเจอเด็กๆในสถานพินิจทั่วประเทศตลอด 22 ปีที่ผ่านมา ภูมิใจทุกครั้งที่ได้คุยกับพวกเขา และภูมิใจมากๆที่เห็นพวกเขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นคนใหม่ได้จริงๆ สำหรับคนที่กำลังคิดอยากลองทำผิด บอกไว้ตรงนี้เลย มันไม่เท่และจุดจบก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่าคิดพาตัวเองมาอยู่จุดนี้เลย ถ้าอยากมาก็มาในฐานะทนาย ผู้พิพากษาเท่และมีเกียรติมากกว่าเยอะ โอเค วีล็อกนี้ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า บาย